เป็นเด็กน้อยเนาะโป่งเนาะ
ย้ายหัวใจ
สวยงามจริงๆครับ วันนี้ก็มี FC มาไหว้องค์ปู่เยอะนะครับ วันอาทิตย์นะครับ หลั่งไหลกันมา ตอนนี้ก็รถจอดนะครับ เพียบเลย
ไปเอาเฟื่องฟ้าที่เขายกออกนะมาใส่แซมใส่
เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้ากระถาง นี่เฟื่องฟ้ากระถาง
จากไหนไปไหน
ฮะ เฟื่องฟ้ากระถางที่ตั้งอยู่ข้างนอกเอามาไว้ทางพี่
มาไว้ทางพี่ ย้ายกระถางเฟื่องฟ้านะฮะทุกคน
สามสี่กับห้ากระถางนี่นะ
ตอนนี้ย้ายกระถางที่จะทำเป็นจุด โอ้ เข้าใหม่
กล้ามนะกล้ามนะกล้าม
ย้ายนะ ย้าย ย้าย ย้าย
ไอ้แข็ง โอ้ หัว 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 เด้อ
นี่ก็ยังหนักอยู่ดี ลุงพลยกหนึ่งกระถางคนเดียวเลยนะฮะ สุดยอดมาก
เบิดระบอกกระถางนี่บ้าง มันเป็นแถวเบิดละมั้ง หมดแล้ว แค่นั้นแหละครับ
ไม่หมดก็หมดแรงแล้ว ก็ย้ายแค่นี้นะครับ FC นิดหน่อย ย้ายนิดหน่อย ย้ายนิดหน่อย
นะก็ย้ายแค่นี้ครับผม
ชัดนิดหน่อย
แม่นหางนก หางนกคือหางงู
มัน มันต้องปีนขึ้นไปหยิบออกมั้ง
วันเนี่ยลุงขี่ข้อขึ้นไปนะ
เออลุงพันธุ์ขี่คอจ่าเอ็มเลย
ไม่เหมือนฉาบปูนวันนั้นน่ะเหมือนฉาบปูนเหล็กวันนั้น
<laughs>
ลุงไม่ถึงนะนี่ ต่อไปลุงน้อย
อะไรยาว
ขอท่อนฮุกหน่อยท่อนฮุกหน่อยจริงเลย
กว่าจะมีมันขึ้นร้อยมาเนี่ย ว่างเด็กหลายซี่ทุ่มมันว่างว่าง
ลุงก็นอนฟังอยู่ จากหัวใจ
อ้าว จะร้องเพลงใส่ช่องเจ้าของเลยแหละเก่ามันกัน
สร้างภาพสร้างงานเนี่ยจะไปตากแต่ภาพไร
โอ้ย
ถ้าหากคุณลุงรับหลังด่าบักฆ่านั่นบักฆ่าเนี่ยบักกล้วยบักกล้วยแบบว่า บัก
ไม่ใช่ไทยมันนอกเด้อ
บอก รับหลังบักกล้วยบักกล้วยบักจำรวยบักจอกคือบัด โอ้ย
ช่องใหม่ของคุณลุงพันธุ์ชื่อว่าช่องอะไร
ขุนพันธุ์
อะไรนะคะ
ขุนพันธุ์ Channel
คุณพัน Channel
ครับ
ค่ะฝากเลยนะคะ
พันเจอขุนพล
เนี่ยค่ะฝากกด subscribe กด
เปิดช่องใหม่ดิ ยูทูบเบอร์ใหม่
ช่วยกันกด unsub ให้เยอะๆนะครับ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วลุงพัน
ไม่ กด unsub ช่องเก่า
ไม่มีสักคนเลยครับ
ยังไม่ได้เปิดเลยบอกหรือเปิดแล้ว
กด unsub ช่องเก่าแล้วก็มากดช่องใหม่
เปิดแล้วครับลงคลิปแล้วครับแต่ยังหาช่องไม่เจอครับ
คลิปเลยแล้ว
ขุนพัน Channel นะคะ
ครับ
พออันนั้นเข้าไปก็ ไปเจอแต่ขุนพันธ์พลัดครับ
เจอหนัง
ขุนพันธ์ Channel ยังไม่เจอครับ เจอแต่หนังครับ ช่องนี้มันห่วยแตกครับ ไปแล้วครับเจ้าของช่องโคตรห่วยแตกแล้วครับเราตามเขาไปไปช่วยงานเขาหน่อยไป พ่อหน้ามาออกมาเอาไว้ที่ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปเติม เติม
ถ่ายคลิปเหรอ ถ่ายคลิปลงที่ไหน TikTok ใช่ไหม เออ ถ่ายคลิปไปลง TikTok แล้ว
และเอาไว้ให้เพื่อนดู
เอาไว้ให้เพื่อนดู <laughs> FC มาขอถ่ายรูปปั๊บไปถ่ายรูปกับลุงพลแล้วนู่นลุงพลอยู่ตรงนู้น เห็นยังนู่นลุงพลอยู่ตรงนู้น มา
ทำอย่างนี้หมดเลยใช่
ก็ทำแค่โซนนี้แหละครับ ข้างบนก็เป็นที่พักครับผม
อ่ะแม่ถ่ายเลย แม่ถ่ายอยากถ่าย
ถ่ายไปทางนู้นครับผม หันไปทางองค์ปู่เลยครับ สวยๆ กำลังเห็นแสงสีทอง สวยงามนะ
ลุงพลกอดแม่หนูหน่อยดิ กอดแม่หนูหน่อย กอดเลยแม่หนูอะ ท่านอุตส่าห์ชื่นชมมานานแล้ว ป้าแตนไปไหนนะคะ
ที่น่าจะเข้าบ้านมั้งเมื่อคื
อ๋อเข้าบ้าน
นท้องเสียหนัก
โอ้
เข้าทั้งหมดไหมครับ
ครับ
ไปเข้าไปทั้งหมดก็ได้
ถ่ายรูปนำ
แดดแรงนะฮะ โอ้โหในมุมนี้กำลังสวยเลยนะฮะทุกคนนะครับ มองเห็นองค์ปู่สีทองอาราม
ที่นะคะ FC นะคะ
กดไลค์หน่อยครับ
โอ้มาแต่ปูมาแถวนี้
หนึ่งสอง
มาแถวนี้ห้องน้ำ
หมาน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 ค่ะ
สวยปะทุก สวย
อืม โคตรแรงบานว่ะ
มาถึงเที่ยน
ว่า
โอ้มันมีต้นสนแล้วเนาะแทรกเข้ามา
มาแล้วเนี่ยฮะ ตอนแรกไม่กล้ามานะครับ
ดูปู่ไหมครับ
คุย
<laughs> ทำ mini heart เหมือนคุณลุงสิ เออ นั่นแหละ สุดยอด
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมครับเป็นอีกทีนะลูก
น่ารักมากเลยนะ ขวัญใจเด็กๆตลอดนะคุณลุงนะครับ
ว่ายังไงลุงพันธุ์
ลุงครับ เอาแถวหน้านี่ออกหมดบ่ เอาแถวหน้านี่ออกหมดบ่ครับ
ไหน
แถวหน้านี่ห้องออกหมดบ่
เออ เอาแถวนี้วันนี้สี่หาวอันตั้ง
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะอย่าลืมดูคลิปอื่นๆย้อนหลังดูโฆษณาให้กำลังใจกับเสือพาไปแล้ว YouTube สายลุงพลทุกคนทุกช่องนะครับ สวัสดีครับ